สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง ป้าท้ายบ้าน ชาแนลนะคะวันนี้ปอเทือง บานสะพรั่งเลยนะคะ FC โอ้นะคะนี่นะคะ จากวันนั้นถึงวันนี้ วันที่รอคอยนะคะที่ปอเทืองสวยอะไร นี่นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ FC ว้าวนี่นะคะ สวยสวยสวยนะคะ ว้าวสวยมากเลยนะคะ FC ยิ่งเย็นก็ยิ่งบานนะคะ FC มีแต่เราจะดึงภาพ ของ AI มานะคะแต่ตอนนี้เราไม่ได้ดึงภาพ AI แล้วนะคะ FC นี่นะคะสวยงามมากเลย ว้าวแดดแดดแดด สวยสวย นี่นะคะ ว้าว สวยนะคะพี่ สวยมากเลยนะคะตีนี่ปอเทือง เราอยู่ในทุ่งปอเทือง สวยนะคะตี ปอเทืองเป็นตระกูล เป็นดอก อันเดียวเหมือน ดอกสโหน่นะคะตี จะตอนเช้าจะไม่ค่อยบานสักเท่าไหร่นะดอกสโหน่บานตอนเย็นๆนะคะที่เคยฟังได้เพลง นี่นะคะสวยมากเลยนะคะตี ว้าวนี่นะ ก็เริ่มออกดอกเต็มเลยนะคะตี นู่นนะคะตีจ๋า โอ้ยนี่นะคะ สวยมากเลย ลมพัดสวยสว่าง นี่นะคะ สวยมากๆ นี่นะคะสวยสวยสวยนะคะ ตอนนี้ อากาศดีดีนะคะได้แดดนิดๆนะคะดอกปอเทืองก็จะบานรับแดดนะคะจีตอนนี้ก็สวยมากๆเลยนะ นี่นะคะ FC ท่านใด ไม่ต้องไปเที่ยวไกลนะคะ มาที่นา องค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะหรือนาลุงบนนะคะจีนี่นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ตอนนี้กำลัง แดดออก ปอเทืองก็ รับแดดเป็นสีเหลืองไม่อยากจะพูดเลยนะคะจีโอ้โหนี่นะ สวยงาม นี่นะดอกเขาจะเป็นแบบนี้นะคะจี นี่นะ โอ้ยสวยนะคะที ถ้าเกิดขึ้นไปยืนอยู่บนหน้าบ้านป้าคงจะสวยน่าดูนะคะทีเนาะ นะ นี่นะ ดูนะคะผึ้งแมลง ก็มา ไต่ตองดอกไม้ นี่นะสิ สวยงามนะคะที สวยมากเลย ถ้าถ่ายตอนเช้ามันไม่ค่อยสวยนะ ตอนเย็นมันจะสวยนะคะที สวยมากเลย สวย เราจะพา FC เดิน นี่ค่ะเดินไปเรื่อยๆนะคะ สวยมากเลย เหมือนอยู่ใน ช็อตยังไงไม่รู้เนาะ เหมือนอยู่ในช็อตเนี่ย FC นะคะ สวยมากเลยปอเทือง นะคะบ้านป้าก็จะอยู่ทางโน้นนะคะจี นี่นะ ตรงนี้รู้สึกว่าดอกจะสวย สวยมากเลยนะคะจี นี่ของจริงนะคะของจริง ของจริงของจริง ไม่ใช่ของ AI นะคะ นี่สวยมากเลย สวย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 นะ สวยนะคะสิ คลิปนี้ก็จะดูปอเทืองกัน ทั้งคลิปเลยนะคะพี่ ทั้งคลิปทั้งคลิป สวยมากเลย มันมียันนู่น นะคะดัน ถึงถนนเลยนะคะพี่ ดูนะ สวยนะ ลมพัดสะบัดสวัยดอก นี่นะ มาเด้อมาเด้อ FC ท่านใดสนใจนะคะ มาชมดอกทุ่งปอเทืองนะคะที่วังปู่ปาริจิตนาคราชนะคะมาถ่ายรูป วิวสวยๆดอกสีเหลืองนะคะสี นี่นะ นี่นะ สวยมากเลยนะคะ FC คลิปนี้ดูดอกปอเทืองนะ รอบๆโคกหนองนานะสิ ว้าว